ปฏิบัติการที่ หก การ digitize และการนำเข้าข้อมูลด้วยค่าพิกัด x y ขั้นตอนแรกครับ เราก็ ไปเปิด School ที่เป็น Excel มา แล้วเราทำการบันทึกเป็น เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนนามสกุลเป็น .text ครับ แล้วกดตกลงไป แล้วปิดโปรแกรม Excel ที่เราเปิดขึ้นมา แล้วทีนี้เราก็ไปเปิด ArcMap รอสักครู่นะครับ แล้วเราทำการ connect folder folder ข้อมูลของเรา แล้วเราก็ลากข้อมูลไปใส่ใน display area แล้วจากนั้นทำการแปลงข้อมูลจุด โดยการคลิกขวาที่ School แล้วเลือก Display X Y Data แล้วหน้าต่าง Display X Y Data ก็จะขึ้นมา ก็จะมีให้เลือก Field X Field Y แล้วเราก็มาเปลี่ยนพิกัดให้เป็น สี่สิบเอ็ด เรากดโอเคไป แล้วทีนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการสร้าง Shapefile ครับ โดยมาคลิกขวาที่ข้อมูลจุดครับ เราเลือก Data แล้ว Export Data ครับ แล้วมาคลิกตรงไฟล์ Browser แล้วมาเลือกที่ Save นะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อ แล้วเราก็ แล้วเราก็มาเลือกนามสกุลครับ ให้กลายเป็น shapefile แล้วกด save ไป แล้วเราประมวลผลครับ เรากดตกลงไป ทีนี้ครับเราก็มีเป็น shapefile ขึ้นมา แล้วเราก็มาต่อกันด้วยการ digitize จุดเส้น polygon ครับ โดยเราจะลบข้อมูลพวกนี้ออกก่อนครับ เพราะว่าเราไม่ใช้แล้ว แล้วเราก็มาเปิดโฟลเดอร์ที่เรา connect มาเป็น บี ยู map ครับ แล้วลากลงมา แล้วเราก็มาคลิกขวาที่โฟลเดอร์ครับ บี ยู map แล้วเราก็มา new แล้วก็ new shapefile แล้วเราตั้งชื่อ นี่ครับ แล้วเรามาเลือกเป็นแบบข้อมูลว่าเราเป็นจุดเส้นหรือ polygon แล้วเรามาเลือกพิกัดทางภูมิศาสตร์ เป็น สี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับ แล้วเราก็มาสร้าง shapefile แบบหนึ่งทำเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะกำหนดชื่อเป็นถนนแล้วกัน แล้วเลือก polyline เพื่อที่จะเป็นการ digitize แบบเป็นเส้นครับ แล้วเรามาเลือกพิกัดตำแหน่งเดียวกัน แล้วเราก็มาทำการสร้างสร้าง field เพื่อเก็บชื่อครับ โดยการเปิดตาราง attribute ขึ้นมาครับ แล้วเราก็มา add field แล้วตั้งชื่อที่เราจะตั้งครับ อย่างผมตั้งว่า name แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบ text ครับเนาะห้าสิบตัวอักษรนี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งอันทำเหมือนกันครับ อ่า ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็มาเริ่มทำการ digitize ครับ โดยการไปที่ Editor ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดไม่มีเราสามารถคลิกขวาที่หน้าจอ Toolbar ได้ เราก็เลือกขึ้นมา อย่างนี้ครับ เลือกมันก็ขึ้นมา ก็ทำการ Start Editor ครับ แล้วเราก็ทำการซูมครับ อย่างตอนนี้ผมกำลังจะทำวงเวียนอยู่ครับ เราทำการคลิกที่จุด เราซูมเข้าไปเพื่อที่ตำแหน่งได้ไม่คลาดเคลื่อน เราเราคลิก แล้วในตาราง attribute มันก็จะขึ้นช่องว่างให้ใส่ชื่อครับ อย่างอันนี้ผมตั้งว่าวงเวียนที่หนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจะเลิกทำหรือว่าจะเซฟไว้ก่อนก็มาที่ Save Editor ครับ เราเซฟแล้วมาเราก็มา Stop Editor ครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นการเสร็จการทำงานของการดิจิทัลข้อมูล การดิจิทัลข้อมูลก็มีทั้งแบบจุดเส้นและโพลีกอน ซึ่งความแตกต่างกันก็จะอยู่ที่ขนาดของไฟล์ข้อมูลครับ ปฏิบัติการที่หกก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ